ครั้งแรกเลยนะ ที่ผมเห็นหุ่น Zaku เป็นสีน้ำเงิน แบบตำรวจ วันนี้จะมารีวิว HG 1:144 POLICE ZAKU ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เลยนะ จากเรื่อง Mobile Suit Gundam GQuuuuuuX นะครับผม หน้ากล่องของจริงอ่ะคือสวยมาก คือถ้าใครไปเห็นของจริงแล้วอ่ะก็ต้องมีซื้อกันบ้างแหละ และก็ต้องขอขอบคุณร้านยาโอนิ Hobby and Toy นะครับที่ส่งตัวนี้มาให้ประกอบและรีวิวนะครับ ในกล่องก็จะมีแผงมาให้ประกอบ 7-8 แผงนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ 1 ใบมาให้ติดนะครับผมก็ถือว่าไม่เยอะนะ ถ้าพูดถึงในเรื่องการประกอบเนี่ยตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆครับ คือประกอบง่ายประกอบสนุกเลย เรื่องจุดขยับต่างๆเนี่ยอันเนี้ยแข็งแรงจริงผมยอมรับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขยับอิสระมากขนาดนั้นนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือตรงหัวไหล่อ่ะมันมีเหมือนไซเรนอ่ะอันเนี้ยเท่ดีอาวุธที่ให้มาก็จะมีปืนกลนะ แล้วก็โล่กระบอง แล้วก็ขวานอ้อแล้วก็แถมมือมาให้อันนึงด้วย ข้อเสียของตัวเนี้ยสำหรับผมคือสติกเกอร์คือมันดึงออกจากแผงยากและเวลาติดอ่ะมันไม่ค่อย smooth อ่ะคือผมทำมาขาดไปอันนึงเลย ยังไงก็ระวังกันด้วย แต่ดูรวมๆแล้วอ่ะตัวเนี้ยผมชอบนะคือ detail อ่ะมันอ่ะสวยดีรายละเอียดก็ชัดเจนแยกสีมาได้สวยงามเลย สรุปเลยนะสำหรับใครที่ชอบ Zaku อ่ะตัวเนี้ยไม่ควรพลาด นั่นเพราะว่า